แม่นี่สีย้อมสีเหลืองเป็นสีส้มติ
พี่น้องความเป็นบอส
ครับ
ใจเกินร้อย
ฮะ นั่นเดี๋ยวใส่หางนั่น
ลูกไม่ค่อยสบายแต่ว่าบอสก็ยังแบบ
ม่วงไหม
ออกมาแบบว่า
ม่วงที่แรกสิเห็นม่วงเหลืองมันย้อมมันย้อมเป็นสี
ดูแลลูกน้องดูแลความเรียบร้อย การทำอุปกรณ์ทำนู่นทำนี่นะคะ
เม่นยกไปเอาผ้าไว้นิ้วอยู่หน้าออฟฟิศไปให้ยายตรงนะ
สั่งการแล้ว
ผ้าไว้นิ้วที่ พ่อเอามา
มี มีใครจะสั่งเพจไหมจะสั่งรอบเดียวจบ
ติด หน้าเวทีหนึ่ง
จ้าเอ วันนี้
ซุปเปอร์สาว
น้องออกมากับป๊าป๊า แล้ว เอฟ ซี ทางไกล มักน้องหลายแต่ว่าหางบอกล้าเข้าไปทายไก่
อีหลีถ้าแบบอยู่แบบเป็น เอฟ ซี แบบห่างๆอะไรอย่างเงี้ย
เอฟ ซี แบบห่างๆเพิ่นก็แชร์กันอย่างตลอดเด้
ที่สุด
เบิ่งนางเบิ่งคลิปน้องว่าสั่น
ใช่
คือแม่นอยากได้ลูกละบัวอีแจกอ่ะ
บอสน้อย
บายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนลูก
บายบาย
บ๊ายบาย เป็นไข่
<laughs>
อยู่ยาก
น้ำมูกไหล
สวยเวอร์โอเคข้างหลังชูสูง เอออ่ะดูให้มันต่อกัน อ่ะคราวนี้ครูขอปรับข้างหน้าเป็นนั่งเลยค่ะเพราะว่าเราใส่หัวสูง
เอ๊ะมันเห็นพ่อมัน ได้อยู่กับพ่อแล้วเพิ่นอ่อนพ่อเด้อ
ใช่ไหม ข้างหน้าแถวหน้าหนึ่งสองสามสี่คนนั่งนั่งเข่าตั้งเข่าตั้งเข่านั่งง่ายๆนั่งนั่งตั้งเข่าข้างเดียว อ่านั่งแบบนั่งแบบให้ลุกง่ายๆอ่าเอาแบบนี้ไหนไหนชูซิ
เด็กขี้อ้อน